สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้นะครับจะเป็นไกด์แนะนำนะครับ เทคนิคต่างๆ เกี่ยวกับการสู้กับคุณเกนานะ อันนี้ผมอยู่ในโหมด Give Me God of War นะครับ รอบ New Game Plus นะ หลายๆ คนก็ติดตายซ้ำตายซากเหมือนผมนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำชุดเซตต่างๆนะครับ รวมถึง Movement แล้วก็เทคนิคในการเข้าทำทั้งหมดเลยนะ แบบละเอียดละเอียดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มจากจุดแรกที่ผมจะแนะนำเลยครับ สิ่งแรกนะครับที่ผมจะแนะนำเลยนะครับ ก็คืออุปกรณ์สวมใส่ต่างๆนะครับ ซึ่งผมจะไม่ลงรายละเอียดเยอะมากนะ เพราะว่ามัน fix ไว้อยู่แล้วนะครับ ต้องใส่ชุดประมาณนี้นะ ก็คือเราจะใช้ขวานเลเวทานนะครับ ในการสู้นะ อย่างเดียวเลยครับ อย่างเดียวเลยนะครับ อุปกรณ์นะครับ ด้ามขวานนะ เราจะใช้เป็นด้ามเกี้ยวกาดพัดนะครับ ตัวนี้นะ อัพให้เต็มนะครับ เพราะว่าเราจะเอาค่าความแข็งแกร่งนะครับ เพราะตัวนี้มันให้เยอะที่สุดแล้วนะ ต่อมานะครับจะเป็นดาบแห่งหายนะนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ เราจะใช้ด้ามชั้นยอดแห่งออฟซิเดียนนะครับ พลัดเลยนะ เน้นความแข็งแกร่งเป็นหลักครับ 94 นะ หอกนะครับ หอกเราจะใช้ด้ามแห่งจตุวายุนะครับ ซึ่งให้ความแข็งแกร่ง 51 นะ ตัวนี้นะครับ ส่วน skill นะครับของทั้ง 3 อย่างเนี่ย อันไหนก็ได้นะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ skill เลยนะครับ ชุดเซ็ตก็มีง่ายๆประมาณนี้เลยนะ อันนี้นะครับสำหรับอาวุธอุปกรณ์นะครับ ส่วนโล่นะครับโล่เราจะใช้ขอบเขตแห่งการชำระนะครับ เราจะได้ความแข็งแกร่งมา 51 นะ ตัวนี้เลยนะครับ ส่วนโล่นะครับ เราจะใช้ไร้ความกลัวเนาะหรือจริงๆมันใช้อย่างอื่นก็ได้นะครับ ใช้อย่างอื่นก็ได้แล้วแต่นะครับ แต่ว่าผมแนะนำเป็นโล่ไร้ความกลัวนะ แล้วก็สปาร์ตันข้างนะครับ เราจะใช้ของกล้าหาญนะฮะ กล้าหาญนะครับ อันนี้นะครับ คือเวลาเราที่เรากด buff เนี่ย มันจะเพิ่มโบนัสโจมตีให้เรานะครับ ประมาณ 9 วิประมาณนี้นะครับ คือเราต้องใช้ buff นี้นะ อัพให้เต็มนะครับผม โบราณวัตถุนะ เราจะใช้ดาบแห่งสคอปนุงนะครับ ตัวนี้เลย ไอ้ที่มันเป็น skill ไอ้ดาบฟัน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 นั่นแหละ ทุกคนก็คงรู้ดีนะครับสำหรับตัวนี้นะ เราจะใช้ไปชุดนี้นะครับ ส่วนชุดเกราะนะครับ เริ่มที่เกราะหน้าอกนะ เกราะหน้าอกเราจะใช้นักรบคลั่งนะครับ อัพให้เต็มนะครับ อัพให้เต็มเลยนะ แล้วก็เกราะข้อมืออันนี้จะใช้ได้2อย่างนะครับ จะใช้ของคุณลุนด้าก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นชุดของซุสก็ได้นะ ใช้ได้เหมือนกันครับ แต่ที่ผมแนะนำก็จะเป็นของคุณลุนด้านี่แหละ น่าจะดีที่สุดนะครับ แต่ว่าก็จะใช้ได้เหมือนกันนะ ผมเคยลองใช้แล้วนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกัน เอวนะ เอวเราจะใช้ของคุณลุนด้าเหมือนกันนะครับ คือลุนด้า2ช่วงล่างเนี่ย ช่วงล่างทั้ง2ชิ้นเนี่ยจะเป็นของคุณลุนด้าทั้งหมดเลยนะครับ ประมาณนี้นะ ส่วนเครื่องรางนะครับ เราจะใช้พลังแห่งมุสเปลฮามนะครับ1ชุดนะ1ชุดครับ เราก็เลือกดูนะ อันที่ไหน อันไหนนะ มันจะมีหลายหลายอันใช่ไหม เราก็เลือกอันที่มันเพิ่มความแข็งแกร่งให้เรานะครับ อันไหนไม่เพิ่มความแข็งแกร่งก็แล้วแต่นะครับ หรือว่าไปเพิ่มโชคเอาก็ได้นะ เน้นความแข็งแกร่งกับโชคนะครับ ส่วน อีก3อันตรงนี้นะ3อันตรงนี้เราจะใช้ ตาสลักของวีด้านะครับ เป็นท่าเผด็จศึก combo นะครับมีโอกาสเรื่องโชคสูงที่จะ เพิ่มความแข็งแกร่งและต้านทานการเสียหลักเนาะโอเค ส่วนอันนี้ก็คือจะเป็นท่าเผด็จศึก combo นะครับจะมอบชาร์จพิเศษสำหรับเก็บ permafrost นะก็คือเราจะใช้เผด็จศึก combo เนี่ย ในการเก็บ permafrost ด้วยนะแล้วก็มันจะเร็วด้วยนะครับมันจะแรงอยู่นะครับ พรแห่งความกล้าหาญนะอันนี้นะครับสปาร์ตันข้างก็คือไอ้ skill นี้ของเรานะ ที่เราใช้นะสปาร์ตันข้างอันนี้นะครับกล้าหาญนะ มันจะไป combo กันนะครับ กับอันนี้นะพรแห่งความกล้าหาญนะครับก็คือจะเพิ่มความแข็งแกร่งขึ้นอีกนะครับเป็น buff เพิ่มความแข็งแกร่งนะก็จะตีแรงขึ้นนะครับถ้า buff ขึ้นมานะ ส่วนไอ้3อันสุดท้ายนะครับเราจะใช้ชุดเซตของวาฮามนะ stat รองเราก็เน้นความแข็งแกร่งกับโชคนะครับ ประมาณนี้นะครับอันนี้เป็น cooldown กับโชคนะครับ แล้วก็โชคอันนี้นะครับ ประมาณนี้นะ ทุกคนก็คงมีกันหมดแล้วนะครับ แค่เลือกมาใส่ครับอันนี้ไม่ยากนะอันนี้ไม่ยากเลย และส่วนทักษะนะครับ ทักษะเราจะเน้นไปที่ขวานเลเวทานนะครับ ทักษะเนี่ยสำคัญกว่าไอชุดเมื่อกี้อีกนะที่เราใส่เข้าไปนะครับมันสำคัญมากๆเลยนะครับ ชุดเนี่ยทุกคนก็มีเหมือนกันนะครับแต่ว่าอันเนี้ยเราจะต้องมาเปลี่ยนจริงๆนะครับ ที่สำคัญเลยนะคืออันนี้นะครับฝั่งเทคนิคเนี่ยตรงนี้นะ รอยแตกของน้ำแข็งเนี่ยอันนี้นะครับ คือเวลาเราปลุกพลังเยือกแข็งเนี่ยแล้วเราจะใช้ท่านี้นะครับ กดท่า R1 เนี่ย อันเนี้ยเราจะใช้เป็นท่าเปิดนะ สำคัญนะครับสำคัญชาร์จทุกครั้งก่อนที่เราจะเข้าไปใส่เกนาเนี่ยเราจะชาร์จขวานก่อนนะแล้วก็ใช้ท่า R1 เนี่ยเป็นท่าเปิดนะครับเพราะฉะนั้นท่านี้สำคัญเลยระดับต้นๆเลยนะ แล้วไอตัวเนี้ยครับ skill เสริมเนี่ยที่เราจะใส่เข้าไปนะครับ มันจะมีมึนงงธาตุมึนงงกับธาตุนะแต่เราจะใช้เป็นโมเมนตัมนะครับเพราะว่าเราต้องการเกจ permafrost การเก็บเกจ permafrost ในช่วงแรกนะสำคัญมากๆนะครับเปลี่ยนอย่างอื่นไม่ได้เลยนะเปลี่ยนอย่างอื่นไม่ได้นะครับต้องเป็นโมเมนตัมนะเป็นโมเมนตัมอย่างเดียวเท่านั้นเลยนะ สำหรับชุดนี้นะครับไม่งั้นมันจะเก็บ เกจ permafrost ไม่เต็มนะครับ อ่ะอันนี้สำคัญนะครับ อันนี้นะ ต่อมานะครับสำคัญเป็นอันดับที่2ที่3ที่4รองลงมาเลยคือสำคัญทุกอันเลยนะ ก็คืออันนี้ครับ พายุหมุนวนนะอันนี้เราจะใช้เป็นหลักในการเก็บ permafrost ช่วงแรกๆที่เราเข้าไปเปิด fight นะครับ ให้เปลี่ยนนะครับเป็นโมเมนตัมนะครับ นี่นะครับท่านี้นะเปลี่ยนเป็นโมเมนตัมนะครับให้เรียบร้อยนะ แล้วอีกอันนึงที่สำคัญก็คือตัวนี้ครับ เยือกแข็งทนง ก็คือเป็นช่วงไอ้เผด็จศึก combo นะครับถ้าเผด็จศึก combo ท่านี้เราจะใช้ในการปิดเกนานะครับ ทุกครั้งเลยนะ สองอันนะครับมันจะมี2อันให้เพิ่มไปเป็น ความแข็งแกร่งนะครับไม่ต้องเพิ่มโมเมนตัมนะอันนี้เป็นความแข็งแกร่งนะครับอัดความแรงเข้าไป นี่ครับ แล้วทีนี้ ผมจะมาบอกอย่างนี้นะครับมันสำคัญก็คือเราจะต้องใช้ไอ้เซตเนี้ย ไอ้ท่าเนี้ยให้ชำนาญนะให้ชำนาญนะครับให้ชำนาญเลย รวมถึงท่าเผด็จศึก combo นะครับใช้ให้ชำนาญนะครับเพราะว่ามันจำเป็นมากๆในการที่จะ ใช้สู้กับเกนานะ ท่านี้นะครับก็คือเราจะมุดเข้าไปทีนึงใช่ไหม มุดเข้าไปทีนึงแล้วก็ปั่นอย่างนี้นะครับ มุดเข้าไปทีนึงแล้วก็ปั่นแบบนี้ นี่ ใช้ให้ถนัดนะครับใช้ให้ชำนาญแล้วก็ไอ้ท่านี่ครับ เนี่ยเผด็จศึกคอมโบ นี่ครับ3ครั้งนะ ใช้ให้ชำนาญนะครับ ง่ายๆคือตีเบา3ครั้งตีหนัก3ครั้งนะครับ1 2 3แล้วก็ตีหนัก ตีหนัก แล้วก็ตีหนักอีกทีหนึ่งนะ ประมาณนี้นะครับ โอเคถ้าใครยังไม่ชินยังไม่ถนัดนะก็ไปหัดใช้ให้มันถนัดนะครับเพราะว่ามันสำคัญมากๆนะแล้วก็จะมาดูของคุณเฟยานะของคุณเฟยา skill เนี่ยอะไรก็ได้นะอะไรก็ได้ครับ เครื่องประดับของคุณเฟยาดีกว่า เราจะใช้ ขยายตาสัญลักษณ์ตัวนี้นะเพิ่มค่าสถานะนะครับแล้วก็ตาสัญลักษณ์ลงทันนะ ง้างสายธนูชำนาญนะครับใส่ไปเลยนะครับ3อันนี้นะ เพราะเราจะใช้ ธนูของคุณเกนาเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ของคุณเกนาสิของคุณเฟยา ในการเปิดแค่ครั้งเดียวเองนะผมใช้แค่ครั้งเดียวนะครับใช้แค่ครั้งเดียวตอนเปิดนะ ทั้งหมดนี้นะครับ แล้วก็ skill ใช่ไหม skill ของคุณเกนาให้ใช้เป็นพิษนะครับ เดี๋ยวนะ ให้เปลี่ยนเป็นพิษนะ โอเคผมไม่ต้องเปิดให้ดูนะครับเปลี่ยนเป็น skill พิษนะแล้วธนูเราจะใช้ธนูตาสัญลักษณ์สีม่วงเนี่ยนะครับ ประมาณนี้นะครับทั้งหมดนะที่เราต้องใช้เลยนะครับมีประมาณนี้นะแล้วก็มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดแล้วนะก็คือ movement ในการเข้าทำนะครับคุณเกนานะเพราะว่ามันค่อนข้างจะต้องเป๊ะแล้วก็ใช้ความ ชำนาญปุ่มนิดนึงนะครับอาจจะต้องฝึกกันนิดหน่อยนะแต่ก็ไม่ยากครับ อันดับแรกนะ เราจะชาร์จขวาน ทุกครั้งนะครับ ที่เราจะเข้าไปเปิดเราต้องชาร์จขวานก่อนนะ จากนั้นนะครับ เราเห็นไอ้เส้นๆตรงนี้ไหม ตรงนี้นะครับ ให้เราวิ่งไปนะ แล้วก็ไปหยุดตรงนี้ ไม่ต้องหยุดสิ คือวิ่งไปแล้วก็กด ระเบิดพลังสปาร์ตันนะ ประมาณนี้นะ วิ่ง แล้วก็ระเบิด ประมาณตรงนี้นะครับ
You started this war.
พอหลังจากเราระเบิดเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะวิ่งหน้าต่อไปนะครับ โดยใช้ คุณเฟยาเนี่ย ยิงธนูนำไปด้วยนะ ประมาณนี้ วิ่งต่อไปครับ แล้วก็ธนูยิง ประมาณนี้นะ
What you've done.
อันนี้คือ step แรกนะครับ ที่ จะเปิด fight นะ จะเปิด fight จะใช้แบบนี้นะ คือเราจะจบที่คุณเฟยายิงธนูนำไปนะครับ
You try, the results will be the same.
มาต่อกันอีกนะ หลังจากที่คุณ เฟยาเขายิงธนูนำไปแล้วนะครับ เราจะที่เราชาร์จขวานไว้เนี่ย เราจะใช้ท่านี้นะ ในการเปิดโจมตีครั้งแรกนะครับ ก็คือชาร์จขวานใช้ skill R1 นะ ตัวนี้นะครับ เสร็จทีนี้พอเราตี R1 เสร็จเนี่ย ตี R1 เรากด X นะครับ ทีหนึ่ง
Are you paralyzed?
ผมจะค่อยๆสอนไปทีละ step เลยนะ จะได้นึกภาพออกนะครับ ตีเสร็จแล้วก็เราจะกดมุดนะ มันเป็นการ cancel movement นะครับ คือตีแล้วมุดเลย เห็นไหม ถ้าเราไม่กด X หรือกากบาทเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้ไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้อง cancel มันทีหนึ่งนะ ปึ๊บ cancel ประมาณนี้นะครับ ทีนี้พอเรา cancel แล้วใช่ไหมครับ หลังจากเรา cancel แล้วเรากด R1 ครับ มันจะออกไปเป็นท่าหมุนควงนะ หมุนควง อย่างนี้ กดแบบเร็วๆนะครับ เร็วๆนะ เร็วๆ ชุดของเราชุดแรกที่เราจะไปเปิดคุณเกนานะครับ ประมาณนี้นะ ก็คือกด X แล้วก็ R1 X R1 เสร็จทีนี้ยังไม่จบนะ ยังไม่จบ ยังไม่จบ ยังไม่จบเฟสหนึ่งนะ <laughs> ปึ๊บ X R1 ฟันธรรมดาทีนึง แล้วก็มุดอีกทีนึง หมุนควงอีกทีนึงนะครับ ตีมุด R1 ตีธรรมดาทีนึงมุด แล้วก็ R1 งงไหมงงไหมอย่างงงนะ สโลคลิปดูก็ได้นะครับ <laughs> ตีมุด R1 ตีธรรมดามุด R1 พอนึกภาพออกแล้วใช่ไหมครับ ตีมุด R1 ตีธรรมดามุด R1 ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณ จากที่เราฝึกไปเมื่อกี้นะครับ เป็นท่าชุดนะ ที่เราจะใช้กับคุณเกนานะครับ พอเราตีไปจนถึงจุดที่เรา หมุนไปตรงนี้เป็นครั้งที่2แล้วเนี่ย คุณเกนาเขาจะตีสวนเรามานะครับ ให้เรากดกันนะ2ทีเขาจะตีเรามา2ทีนะครับ และครั้งที่3เนี่ยมันจะออกมาได้2หน้านะ แล้วแต่คุณเกนานะครับ มันเหมือนมันสุ่มนะ บางครั้งคุณเกนาก็จะตีไอ้ที่แบบเราสามารถ parry ได้นะครับ กับตีไอ้ที่มันเป็นวงสีแดงที่เราจะต้องโยกหลบอย่างเดียวนะ คือถ้าตีมาแบบที่ parry ได้นะครับ ให้เรา parry พอ parry ได้เสร็จเราก็จะมุดแล้วก็ตีควงอย่างนี้อีกทีหนึ่งนะ หรือถ้าเขาตีเป็นสีแดงมานะครับ ให้เรารอจังหวะ แล้วเราก็มุดหลบไปข้างๆแบบนี้นะ
For this.
มุดหลบไปข้างๆ แล้วก็ตีไปนะครับ มุดหลบแล้วก็นี่ใช้ท่านี้เหมือนกันนะ จะ parry หรือว่าจะมุดหลบนะ อันนี้อยู่ที่คุณเกนาเลือกนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ โดยรวมอีกทีนึงครับ มา เดี๋ยวผมจะทำให้ดู ไม่รู้ว่าเขาจะออกมาหน้าไหนนะ ชาร์จไว้นะครับ แล้วก็ระเบิดพลังนะครับ ยิงนำไป
Good. I'll see you pay for what you've done.
กันไว้ครับ นี้ parry นะครับ แล้วก็มุด แล้วก็ตี จะประมาณนี้นะ บางทีเขาก็กันแบบนี้แหละครับ แต่ส่วนใหญ่ไม่กันนะ เมื่อกี้ผมชะลอจังหวะไว้นะครับ เขาเลยกันได้ทันนะ แต่จริงๆมันจะกันไม่ทันนะครับ เอาใหม่อีกทีหนึ่งนะ
Settle this.
ระเบิดพลังครับ ยิงนำ
Good. I'll see you pay for what you've done.
กันครับ parry มุด ตีอีกทีหนึ่งอันนี้ถือจบเป็นเฟส1นะครับ เห็นไหมครับ Permafrost เราจะเต็มพอดีนะ พอเราจบชุดนี้ได้นะครับ คือหลังจากที่เรา parry แล้วก็มุดหมุนควงขวานอีกทีหนึ่งเนี่ย ไอเกจ Permafrost เราเนี่ยด้านซ้ายมือมันจะเต็มพอดีนะครับ
Let's settle this.
เดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งนะ เอาให้ชัดๆนะครับ
Good. I'll see you pay for what you've done.
อันนี้สีแดงมาประมาณนี้นะที่สีแดงมาประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ ไอเกจ Permafrost เราเต็มแล้วเนาะ ที่เราทำชุดนี้นะครับ เพื่อจะเก็บเกจ Permafrost นี่แหละครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเฟสที่2นะ เมื่อกี้คือเฟสแรกนะครับ ถ้าใครไม่ทันนะ slow คลิป แล้วก็ค่อยๆดูนะครับ ฝึกตามไปเรื่อยๆนะ หลังจากที่เรา combo เฟสแรกไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เกจ Permafrost น่ะ มันจะเต็มนะครับ ด้วยท่านี้ท่าสุดท้ายนะ พอหลังจบท่านี้ปุ๊บ เรากดระเบิดพลังนะครับ เรียกคอฟนุงออกมาปุ๊บ พร้อมกับปล่อยพิษนะ ประมาณนี้ พร้อมกับปล่อยพิษนะครับ ให้คุณเฟยาปล่อยพิษนะ ให้ดูอีกทีหนึ่งครับ หลังจากที่
Let's settle this.
ท่านี้ปุ๊บระเบิด เรียกคอปนูมาแล้วก็ปล่อยพิษนะครับ แล้วก็กด Permafrost ทันทีนะ Permafrost ก็คือ L1 สามเหลี่ยมนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ ประมาณนี้นะ โอเคครับ มา ลองดู
Good. Pay for what you've done.
กันไว้ครับ แพรรี่หมุนครับกด เรียกคอปนุ่งมาพร้อมปล่อยพิษโอเคแล้วก็ระเบิดนี่ทีแล้วก็ใส่เลยครับ ใส่ อีกทีนึง เออ เรียบร้อยแบบนี้เลยแบบนี้เลยนะครับ
No. He failed.
<laughs> หลังจากผมอธิบายต่อไปเลยนะกันนะครับ คือหลังจากที่ เราปล่อยคอปนุงออกมาแล้วนะเรากด L1 สามเหลี่ยมนะเพื่อเรียกท่า Permafrost ออกมานะครับ หลังจากที่เราเรียกท่า Permafrost ออกมาเนี่ยให้เรากด ใช้ท่า อะไรนะเผด็จศึก combo นะครับ2ครั้งติดต่อกันนะครับก็คือ1 2 3ตี ตี ตีแล้วก็1 2 3ตี ตี ตีเป็นอันเรียบร้อยนะคุณเกนาก็จะลงไปนั่งแบบนั้นเลยนะ ต้องฝึกกันหน่อยนะครับต้องฝึกกันหน่อยนึง พอหลังจากย้ำอีกทีนึงนะพอหลังจาก เรากด Permafrost เนี่ย skill L1 สามเหลี่ยมนะครับให้เรารีบตีเลยนะ เผด็จศึก combo ให้ครบ3ครั้งนะครับแล้วก็อีกทีนึง แค่นี้คุณเกนาก็ จะไปยืนกองอยู่ตรงนั้นแน่นอนนะครับอย่างแน่นอนเลยนะ ถ้านะครับถ้าจังหวะใดจังหวะหนึ่งที่เราทำ combo ทั้งหมดที่เราฝึกกันมาเนี่ยทั้งหมดนี้นะครับ ถ้าคุณเกนากระเด็นออกไปข้างนอกหรือว่าขยับออกไปข้างนอกนะครับไม่โดนรัศมีที่เรากดใช้ skill อ่ะเขาจะมีชะงักใช่ไหมครับเวลาเราใช้ ท่าสปาร์ตันข้างใกล้ๆเขานะเขาจะสะดุดชะงักนะครับ แล้วเราต่อด้วยคอฟนุงนะคอฟนุงเนี่ยพอปักลงพื้นเสร็จคุณเกนาเขาก็จะชะงักอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วกด Permafrost L1 สามเหลี่ยมเนี่ยเขาก็ชะงักอีกทีหนึ่งนะ1ใน3ครั้งนี้นะครับถ้ามีครั้งไหนไม่โดนนะกด reset จุด checkpoint ได้เลยนะครับเพราะว่ามันจะ เสียจังหวะไปแล้วนะ หรือว่าจังหวะที่เราใช้อยู่เนี่ยแล้วคุณเกนาเขาก็เด็นออกไปไกลๆเนี่ยหรือว่าเขาใช้ท่าอื่นสวนเรามากด reset จุด checkpoint ไปเลยนะครับเพราะว่ามันจะเสียจังหวะไปเลยนะ ค่อยๆทำนะครับค่อยๆหัดทำดูนะ ไม่ยากนะครับอันนี้เนี่ยที่ผมอัดวิดีโอสอนไว้เนี่ย เมื่อกี้เลยนะครับก็ยังทำได้นะ มันต้องอยู่ที่จังหวะด้วยนะครับบางครั้งเนี่ยผมก็สู้กับเขาเนี่ยตาย 10-20 ครั้งเลยนะกว่าผมจะได้จังหวะแบบเมื่อกี้ที่ดูเห็นกันเมื่อกี้นะครับ ไม่ใช่ว่ามันจะ 100% นะเราต้องทำบ่อยๆนะครับฝึกทำบ่อยๆเดี๋ยวก็ได้นะครับรับรองว่าถ้าทำได้ฝึกจนคล่องนะโอ้โหอัดคลิปไปอวดเพื่อนได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะประมาณนี้แล้วถ้าทั้งหมดที่ผมสอนมาเนี่ย ถ้าใครไม่เข้าใจหรือผมตกหล่นตรงไหนเนี่ยถามใต้คอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบให้ทุกคนเลยนะแล้วเดี๋ยว หรือว่าเห็นผมไลฟ์สดอยู่เนี่ยจะมาถามผมในไลฟ์ก็ได้นะครับต่อให้ผมเล่นเกมอื่นอยู่ผมก็จะมาตอบคำถามให้หมดเลยนะ ช่วยกันนะครับถือว่าช่วยกันนะครับยังไงก็ลองฝึกกันดูนะครับถ้าติดขัดตรงไหนคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปนะเดี๋ยวผมจะมาตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะผมก็ขอจบไว้เท่านี้ครับฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ไกด์หน้าครับสวัสดีครับ